กลับมากับเที่ยงบันเทิงสดครับต้อนรับพี่ๆ Getsunova คร
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีครั
สวัสดีค่
สวัสดี
บ
ะ
ครับ
ดีใจมากนี่เป็นครั้งแรกเลยที่พี่ๆมารายการเรานะครับ
ใช่
มาพร้อมกับอะไรใหม่ๆด้วยใช่ไหมฮะ
โอ้ใหม่มากครับผม
คือยังไงครับพี่
อืม
เรามีอัลบั้มใหม่แล้วก็ซิงเกิลใหม่ที่เพิ่งปล่อยไปชื่อ
ค่ะ
ครับ
ว่ายินดีให้กับความเสียใจครับผม
เดี๋ยวนะคะแค่ชื่อเนี่ยก็ฟังดูย้อนแย้งแล้วนะคะ
<laughs>
ฮะ
ทำไมมียินดีแล้วก็มีเสียใจมันคนละอารมณ์อยู่ในเพลงเดียวกันน่ะ
ใช่ใช่ ก็ในรอบนี้โจทย์เราอยากจะกลับมาถึงความแบบว่าเป็น Getsunova สุดๆ ความเป็นตัวตน
ค่ะ
ซึ่งหลายๆคนก็จะจำพวกเราได้ในโหมดความแบบย้อนแย้งตั้งแต่ไกลแค่ไหนคือใกล้แตกต่างเหมือนกัน
เออ เออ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 
มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่เราหายไปจากพวกโจทย์เหล่านี้หน่อยอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในรอบนี้ที่กลับมาก็รู้สึกว่าเนี่ยอยากจะเอาเนี่ยความ
ค่ะ
อะไรอะความย้อนแย้งแบบ Getsunova กลับมาให้ทุกคนที่คิดถึงกันหายคิดถึงบ้างก็เลยมาเป็นเพลงนี้ฮะ
อืม อืม
แต่เนื้อหาเพลงแบบเศร้านะมีแอบเศร้าจริงๆมันเป็นประสบการณ์ตรงของใครไหมฮะในวง
ใช่ ตรงไหมผมว่ามันเหมือนเอาความเศร้ารวมๆมากลั่นกันมากกว่าให้มันมาเป็นเพลงนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าพวกเราเนี่ยโตมาขนาดนี้ใช่ไหมอยู่กันมาเป็น10 ปีแล้วนะไม่น่าเชื่อนะ
โตมาขนาด
นานมาก
อยู่ ใครรู้จัก Getsunova อยู่กันมานานมากเป็น10 ปีให้สังเกตดูว่าเรา ร้องแต่เพลงเศร้า
ครับ
ค่ะ
เราเล่าแต่ความอกหักความเสียใจแ
ครับ
อืม
ต่ผมว่ามันมาถึงจุดเนี้ยผ่านมาระยะเวลานานแล้วเราอยากจะเหมือน พร้อมที่จะยินดีกับเรื่องเศร้าที่ผ่านมาในชีวิตได้แล้วเพราะเราเริ่มโตพอแล้วที่จะพูดเรื่อง
ครับ
อืม
ราวที่แบบเราสามารถ move on เราสามารถจะแข็งแรงพอที่จะหันกลับไปแล้วมองถึงเรื่องที่เศร้าเหล่านั้นแล้วยิ้มกับมันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นี่ถ้าไม่มีประสบการณ์จะพูดแบบนี้ไม่ได้เลยนะ
นี่ฮะ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดแบบอายุอานามไม่ได้จะพูดอะไรกับอะไรอย่างนี้ไม่ได้
ครับ
ใช่เพราะจริงๆต้องเกริ่นว่าก่อนหน้านี้คือไอ้คอนเซปต์อย่างเงี้ยยินดีกับความเสียใจหรือกับความเศร้าอะไรทั้งหลายเนี่ยเคยคิดตอนเด็ก
นะ ค่ะ
ครับ
ๆตอนที่แบบหาคำย้อนแย้งเล่นๆตอนเด็กๆเคยมีอยู่แล้วแต่ณวันนั้นรู้สึกว่ามันยังไม่เหมาะกับวงเรายังไม่เหมาะกับพี่เนมที่จะพูด message เหล่านั้นไปทุกวันนี้มันเหมือนเนี่ยเราเข้าใจชีวิตมากขึ้นโตมากขึ้นเริ่มแบบมีครอบครัว
ค่ะ อ่า
ผ่านอะไรต่างๆมา
ครับ
เราก็เริ่มรู้สึกว่าโจทย์อันนี้มันเหมาะที่จะกลับเข้ามาเล่าอีกครั้งแล้วมันถูกที่ถูกเวลาและ
ครับ ครับ
ที่จะเล่าเรื่องนี้
นะฮะพี่เนมครับพี่โนตพูดเรื่องจริงไหมฮะที่มาถึงเวลา
ครับ ใช่เรื่องจริง ถึงเวลาก็
เราสามารถยินดีกับความเสียใจได้จริงๆเหรอพี่
จริงๆแล้วมันผมว่าผมก็มองอีกแบบหนึ่งว่าแบบแบบเหมือนมันสมมติว่าเปรียบเทียบกับวงเราอย่างเงี้ย
ครับ
วงเราช่วงแรกๆอะเคยผ่านช่วงที่เราแบบเสียใจมาเยอะที่แบบว่าเฮ้ยทำเพลงอะไรออกมาก็แบบไม่ค่อยมีใครไม่ดังอะไม่มีคนสนใจอะไรเงี้ย
อืม
แล้วถ้าเราไม่เสียใจในวันนั้นแล้วเราไม่ลุกขึ้นมาสู้กับสิ่งเนี้ยเราก็จะไม่สามารถมีวันนี้ได้เลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นในวันนี้ที่เรามองกลับไปอะ ดีนะที่เราผ่านเรื่องราวต่างๆนานาที่ทำให้เราเสียใจหรือทำให้เราเหนื่อยมาได้เพราะว่าวันนี้เราจะได้มีความสุขกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันเป็นบทเรียนชี้วิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ ลึกซึ้ง
เรื่องซึ้ง
ลึกซึ้งมากนะ
พี่นาทีมีเรื่องเสียใจไหมฮะ
เมื่อคืนเพิ่งแพ้
เรื่องเสียใจใช่ครับก็มีเมื่อคืนแมนยูแพ้เราครับ
อ๋อเหรอ โอเค
ก็เลยเสียใจนิดนึง
ขอบคุณมากที่ตื่นมา พี่
อยากให้พูดงั้นชวน MV หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับได้เลยครับผม
MV เพลงนี้รู้สึกถ่ายทอดเรื่องราวมาโอ้โหมัน
พีคนะพีคนะ
โอ้
ใช่
มันดีมากเลยนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะจริงๆเอาจริงๆเพลงมันยากเหมือนกันนะที่จะเล่าเรื่องออกมาให้กลมแล้วอันนี้เป็นผู้กำกับเป็นคุณจักรนะครับผมทางเจตนาพิกเจอร์ก็รู้สึกว่าทางพี่จักรนี่เขาคิดบทมาได้แบบค่อนข้างดีมากๆเราเล่าถึง
ค่ะ
งานแต่งงานของคุณพ่อคนหนึ่งที่ไปแต่งงานใหม่แล้วลูกสาวเขาเนี่ยเปิดฉากมาคือแบบหยิบมีดดาบมาใส่ชุดแดงมาเลยในงานเดินเข้าไปบุกเข้าไปในงาน
ครับ ครับทำลายแน่นอน
ใช่กะฟันคุณพ่อแน่นอนแต่ไม่ใช่คือจริงๆแล้วลูกสาวเนี่ยพร้อมที่จะมายินดีกับเขาด้วยการส่งมอบดาบอันนี้ให้เขาเพราะว่ามันเป็นความหลังของเขาที่เคยเล่นฟันดาบกันตอนเด็กๆก่อนที่คุณพ่อจะจากไปแล้วไปมีครอบครัวใหม่แต่วันนี้เราก็เหมือนแบบ portray ขึ้นมาให้รู้สึกว่า
ครับ
นางเอกของเราคนนี้เขาพร้อมที่จะเดินผ่าน ความเศร้าความเสียใจที่คุณพ่อจากเขาไปที่คุณพ่อเคยทิ้งเขาไปได้แล้วคุณพ่อพร้อมที่จะมีครอบครัวใหม่เขาเองก็พร้อมที่จะยินดีให้กับเส้นทางใหม่ของคุณพ่อแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
อืม
โหเส้นเรื่องดีมากเลย
ลึกซึ้งนะมัน
ใช่
จริงๆ
เป็นเรื่องใหญ่ของคนหนึ่งคนแล้วแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้
ครับ
อืม
ที่มันเกิดขึ้นจริงๆกับชีวิตของคนอีกหลายคนด้วย
ครับ อ่าฮะ
ครับ
ได้ข่าวพี่ไปร้องไห้แบบหนักมากเลยดู MV นี้
<laughs> ผมไม่เท่าไหร่ภรรยาผมน้ำตาไหลเลยฮะ
เหรอฮะ
เพราะว่าอินกับ
MV เนี้ย
MV อะฮะ
เพราะผมไปเหยียบเท้าครับ
เฮ้ย
ใช่ฮะโทษฮะ
ตอนดูอยู่โอ้โห
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผมครับครับ
อะไรเนี่ย
ครับ
ส่งมาอย่างนี้แม่
ที่รับมาอย่างดี
บันเทิงบันเทิงครับ
ถ้าอายุไม่เท่านี้เล่นมุกนี้ไม่ได้
เล่นไม่ได้ฮะ
อายุได้แล้ว
โอเค
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอา
แต่ซึ้งซึ้งจริงๆครับ MV นี้มันค่อนข้างแบบมันกินใจอ่ะ
ครับ
มันคือแบบคนที่แบบโตพอที่จะแบบ
ครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
โอ้
แล้วก็ move on ไปได้
ทุกคนมีความสุขอะไรอย่างนี้ครับ
ลึกซึ้ง
จริงๆพี่ๆอ่ะเพิ่ง meeting กันไปด้วยแล้วจะบอกว่าแฟนคลับแบบรักกันมาอย่างยาวนานเลยเนาะอยากจะบอกอะไรกับพวกเขาไหมครับ
ใช่
ครับก็ คือเราก็จะพยายามมี meeting fan meet แบบนี้แบบปีละครั้งอะไรเงี้ยเพราะบางที การที่เราจัดแบบนี้มันทำให้เราได้ connect กับแฟนรุ่นแรกตั้งแต่แบบรุ่นแบบที่แบบชอบมาพูดว่าหนูแบบรู้จักพี่ตั้งแต่ประถมตอนนี้หนูจบแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ประโยคนี้เป็นประโยคคลาสสิกมากช่วงนี้ที่เราได้เจอกับแฟนแฟนเพลงนะครับแล้วก็เจอรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นแบบ OCD มาให้เซ็นแบบ CD แรกเลยจนแบบรุ่นใหม่แบบ
ครับ นี่จนเราทำเป็นซีดีแจกเขาได้รอบ
เนี่ย อันนี้อันใหม่
นี่
นี้
เอาสิ
อันนี้อันใหม่
โอ้
ยังไม่ลืม
ใช่ยังไม่ลืมเพราะว่าทุกวันนี้ทุกคนที่ได้ก็จะรู้สึกว่า
ยังไม่ลืมยังไม่ลืม
ครับ
เอ้ยซีดีจะเอาไปเปิดที่ไหนดี
ใช่
ดี
อ๋อ
ใช่ใช่
เราก็รู้สึกว่ามัน original ดีถ้าเราทำแจกแฟนคลับรอบนี้ไปที่แบบมี fan meet ล่าสุดฮะซึ่ง
ครับ อ่า
ค่ะ
อย่างที่พี่เนมบอกแหละมันดีที่เราได้แบบมีการแบบ
ครับ
meet กันเรื่อยๆเพราะว่าอย่างมีแฟนคลับเก่าๆแล้วก็มีแฟนคลับกลุ่มใหม่ๆด้วยที่แบบเราได้แบบว่าพบเจอในช่วงเนี่ย
อ่า ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมา
ฮะ
หลังๆก็เริ่มเนี่ยชาวต่างชาติเยอะมากขึ้น
ใช่
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าตั้งใจบินเข้ามาก็รู้สึกว่าแบบดีการได้จัดแฟนมี
ใช่ใช่
ครับ
ทุกๆครั้งที่แบบปล่อยอัลบั้มปล่อยเพลงใหม่อย่างงี้ครับผม
ครับเสียดายเวลาหมดแล้วพี่ปุ้ง
โอ้
ครับ
นะคะก็ทิ้งท้ายสักนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ
ได้ครับ
ฝากให้คุณผู้ชมทุกคนแล้วก็ FC ทุกคนเนี่ยติดตามหน่อยค่ะเชิญค่ะ
ครับผมก็ตอนนี้ Getsunova มีอัลบั้มใหม่แล้วนะครับใหม่ล่าสุด The Grateful Sorrow นะครับผมก็เพลงล่าสุดที่ปล่อยไปก็ยินดีให้กับความเสียใจนะครับผมไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ เอาไปฟังด้วยนะครับผม
โอเค
ไปฟังกันเยอะๆครับผม
วง Getsunova ครับขอบคุณคร
คุณมากค่ะ
ครับขอบคุณคร
คุณผู้ชมขอบั
ขอบคุณค่ะ
บ
คุณด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ